สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบิ๋มนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องฤดูกาลต่างๆ โดยเนื้อหาจะประกอบไปด้วย การเกิดช่วงฤดูกาล การแต่งกาย โรคที่มาตามฤดูกาลต่างๆ ก่อนอื่น เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมรับฟัง เพลงกับคุณครูบิ๋มที่ครูบิ๋มเตรียมมาให้วันนี้เลยนะคะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มที สามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มที สามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
เป็นไงกันบ้างเอ่ยเด็กๆ เพลงที่ครูบิ๋มเตรียมมาให้สนุกกันไหมคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าค่ะเด็กๆ สำหรับฤดูกาลต่างๆ ในประเทศไทยของเรามีทั้งหมด สาม ฤดูกาล หนึ่ง ฤดูร้อน สอง ฤดูฝน และ สาม ฤดูหนาวค่ะเด็กๆสำหรับการเกิดฤดูกาล ในฤดูร้อนจะเกิดตอนเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน ส่วนฤดูฝนจะเกิดตอนเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมค่ะ สำหรับฤดูหนาวจะเกิดเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเด็กๆ ลักษณะของฤดูร้อนอากาศจะร้อนอบอ้าวกว่าปกติ ดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้า ลักษณะของฤดูฝน อากาศจะเย็น น้ำฝนที่ตกลงมาทำให้ชุ่มชื่น ลักษณะของฤดูหนาว อากาศจะหนาว ลมเย็นพัดโชยมาเป็นระยะ สำหรับการแต่งกายในฤดูร้อน หนึ่ง หมวก สอง กางเกงขาสั้น สาม แว่นตาดำ สี่ เสื้อยืดบาง เด็กๆควรสวมเสื้อผ้าที่ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ สำหรับการแต่งกายในฤดูหนาว หนึ่ง ถุงมือ สอง หมวกไหมพรม สาม ถุงเท้า สี่ เสื้อแขนยาว ห้า ผ้าพันคอ หก กางเกงขายาว เด็กๆควรสวมเสื้อผ้าที่หนาๆเพื่อให้ร่างกายได้อบ
กรณ์การแต่งกายในฤดูฝน รองเท้าแตะ เสื้อกันฝน รองเท้าบูท ร่ม ตัวอย่างโรคที่มาตามฤดูกาลต่างๆ ฤดูหนาวจะมีไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ปอดบวมหรือปอดอักเสบ ฤดูร้อนจะมีโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคอาหารเป็นพิษ โรคบิด และฤดูฝนจะมีโรคหวัด โรคไข้หวัดใหญ่ โรคคออักเสบ
เด็กๆควรเตรียมพร้อมรับมือกับฤดูกาลต่างๆอยู่เสมอ อย่างเช่น เด็กๆควรหมั่นออกกำลังกาย และทานอาหารที่ถูกหลักอนามัย เพื่อให้เด็กๆมีเกราะป้องกันในการไม่เกิดโรคหรือเป็นไข้ได้ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูบิ๋มมีใบงานมาให้สำหรับเด็กๆได้ทำกันทางบ้าน ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้ครูบิ๋มชื่นชมผลงานด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังระบาด ก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมสวมแมส และล้างมือบ่อยๆ และพกแอลและพกแอลกอฮอล์ออกไปด้วยนะคะ และอีกอย่างอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะเด็กๆ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันให้เด็กๆห่างไกลจากโควิดค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ที่ตั้งใจเรียน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ